คลิปนี้เรามาทำกระถางกล้วยไม้อย่างง่ายๆนะครับ ก็โดยเอา หน้าปัดพัดลมเก่ามาทำ ก็ใช้ ลวดนะครับ นี่ก็เป็น สายหลวง หรือจะใช้ กระถางกล้วยไม้ก็ได้ แต่เหมาะสำหรับกล้วยไม้ เอื้องสายเล็ก อันนี้สายนกกระจิบ นะครับ ก็ใช้อะไรบ้างก็ใส่ พวก ถ่าน ใบไม้มันย่อยสลาย แล้วก็ เคล็ดลับสำคัญก็คือ ขี้วัวแห้ง นี่ต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับ เก็บไว้ปีหนึ่ง นะก็จะให้มัน ย้อยลงมาอย่างนี้ ปกติเอื้องสายจะ ย้อยลงมามันจะไม่ตั้งขึ้นนะ แล้วก็เลียนแบบโดยใช้วัสดุอุปกรณ์ ที่เราหาได้นะครับ ถ้าใครไม่มี ที่ครอบพัดลมข้างหน้าพัดลม เราก็จะใช้ กระถางใหญ่ๆก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เอาไอเดียมาให้กันดู สำหรับเอื้องสายมันจะ ล้นขอบกระถางนะครับ มันจะไม่อยู่ตรงกลางจะล้นออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เรามาใส่กระจังหน้าพัดลมเนี่ยมันก็จะช่วยได้เรื่อง พื้นที่แล้วก็ใส่ พวกใบไม้ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวถ่านหรือจะกาบมะพร้าวสับก็ได้ ก็เอาไอเดียมาให้ ในการ ทำ กระถางกล้วยไม้เอื้องสายให้มันห้อยลงมา เมื่อห้อยลงมาปุ๊บ มันก็จะให้ดอก และก็ถ้ามันมีหลายๆสายมันจะพลูมันจะเป็นกลุ่มก้อนดูสวยงาม ครับนี่เอามาให้ดูกันนะครับไอเดียคร่าวๆในการทำกระถาง กล้วยไม้เอื้องสาย จบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับคนรักกล้วยไม้